รถปีใหม่ ไมล์น้อยๆที่สำคัญประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสาม กิโลลิตรคันนี้ เอาไหมคะ ที่สำคัญไมล์น้อยแค่หลักหมื่น หมื่นเท่าไหร่ไม่ใช่ สี่ห้าหมื่นนะคะ ประมาณ หมื่นแปดพัน โลค่ะ คันนี้วิ่งข้างหลังนั้นกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนค่ะ สวยเท่ขนาดนี้ต้อง NISSAN ALMERA รถปีใหม่ ไมล์น้อยๆที่สำคัญประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสาม กิโลลิตรคันนี้ เอาไหมคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ คลิปนี้ค่ะน้องเบนมีรถสวยมาใหม่อีกแล้วนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้ค่ะมาใหม่มากๆเลยนะคะ จอดค่ะ เพราะว่าอะไรเพิ่งมาใหม่นะคะ คันนี้ทำสปาก็สามารถขึ้นขายได้เลยนะคะ รถไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลยค่ะ อย่างที่เห็นคือสภาพป้ายแดงมากๆเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล นะคะ NISSAN ALMERA ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่สำคัญไมล์น้อยแค่หลักหมื่น หมื่นเท่าไหร่ไม่ใช่ สี่ห้าหมื่นนะคะ ประมาณ หมื่นแปดพัน โลค่ะ คันนี้วิ่งมาน้อยมากๆเลยนะคะ อยากได้รถสวยสภาพป้ายแดงต้องคันนี้เลยค่ะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็น หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล นะคะ ตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ คันนี้ สวยๆ เท่ๆ หล่อๆ แบบนี้ต้องยกให้คันนี้เลยนะคะ ขึ้นชื่อของ NISSAN ALMERA ค่ะ ความกว้าง ความใหญ่นะคะ คันนี้ชนะเลิศไปเลยค่ะ ถือว่าเป็นรถในกลุ่ม Eco Car ที่ความเท่เนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยล้ำสมัยมากๆ ที่สำคัญประหยัดแน่นอนค่ะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo แรงค่ะ มาเดี๋ยวน้องเบนพาชมในส่วนของตัวรถนะคะ ตัวรถเนี่ยนะคะต้องบอกว่า เอ่อไฟหน้าของเขาเนี่ยมันดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะ ดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ จะเป็นแฉกตรงนี้เนาะนี่ แล้วก็ฟืบขึ้นไป ชอบอะไรเป็นแบบ มันมันดูแบบเปรี้ยวป้าวดี <laughs> สวยเท่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงคือสภาพ สภาพเหมือนรถป้ายแดงเลย เพราะว่ารถเพิ่งผ่านการใช้งานมาแค่ หนึ่ง ปีนะคะ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless เรียบร้อยนะคะ ระบบเป็นแบบ Push Start นะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีเทาควันบุหรี่หรือว่าสีเทาเมทัลลิกนะคะ ภายในนี่เลยค่ะ สวยมาก ช่ององค์ช่องแอร์ดูสิคะอ่าถ้าตัวนี้นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล เนี่ยนะคะ เขาจะตกแต่งด้วย ตัวช่องแอร์หรือว่าตรงหน้าจอนี้นะคะ จะแต่งมาด้วยสีโครเมียมนะคะ สีโครเมียมเนาะ แล้วก็เบาะของเขาเป็นเบาะผ้าที่ตัดกับสีขาว เรียกได้ว่าเป็นสี two-tone ก็มีความสวยสปอร์ตแล้วก็ล้ำสมัยอย่างที่น้องเบนบอกนะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายมากๆเลย ใครอยากได้รถอีโคคาร์ที่เน้นพื้นที่หน่อย เอาคันนี้ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพเหมือนรถป้ายแดง แต่วันนี้คุณจะประหยัดจากป้ายแดงไปตั้ง สองแสน บาท นี่แค่ผ่านการใช้งานมาหนึ่งปีนะคะ แต่ประหยัดจากป้ายแดงไป สองแสน คุ้มไหมล่ะ อ่า ภายในค่ะ ข้างหลังนั้นกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนค่ะ ถ้าสมมติว่า ไปต่างจังหวัดเนาะกว้าง <laughs> น้องเบนดูเป็นคนตัวเล็กไปเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขามีจุดชาร์จแบตมาให้ด้วย ฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารที่นั่งด้านหน้าหรือว่าด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกได้ค่อนข้างดีนะคะ มีจุดใส่แก้วน้ำมาให้ ซึ่งเป็นบล็อกแบบนี้มาให้เลยนะ ข้อดีคือเวลารถตกหลุม หรือว่าเวลารถเบรกกระทันหันเนี่ยมันไม่กระเฉาะออกมานะคะ ตรงนี้รู้สึกว่าโอเคเลยนะคะ แล้วก็โทนสีของเขาจะเป็นโทนสีเรียบๆนะคะ สีดำ เอ่อ ทุกอย่างคือใหม่มากเลยนะ ก็เพิ่งรถผ่านการใช้งานมาแค่หนึ่งปีอะสภาพป้ายแดงเลยนะคะ น้องเบนบอกเลยนะว่า สภาพป้ายแดงมากๆเลย ดีไซน์ของเขาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยว ไฟด้านหลังของเขาเนี่ย จะเห็นว่าเขามากเลย NISSAN ALMERA Turbo นะคะ ปึ๊บ นี่เวลาเปิดท้ายนะคะ สกปรก คือแบบข้างหลังนี่ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เยอะจริงๆ เยอะแบบจุใจนะคะ นี่เป็นสภาพรถเข้าใหม่เลยนะคะ จะเห็นว่าริ้วรอยหรือว่าร่องรอยนั้นแทบจะไม่มีเนาะ พวกยางหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยคือมันเหมือนรถใหม่เลยค่ะ เพราะว่ารถเพิ่งผ่านการใช้งานมาแค่ปีเดียว ฉะนั้นสภาพทุกอย่างคือใช้ได้อีกยาวๆนานๆ ซื้อคันนี้ไปคุ้มแน่นอน คุ้มค่ะ ป้ายแดงเนี่ยราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่วันนี้คุณจะประหยัดจากป้ายแดงไป สองแสน บาทเลย กับรถ แค่ปีเดียวนะคะ กับรถแค่ปีเดียวเนี่ยกุญแจเขาก็จะแบบ smart keyless เรียบร้อยแล้ว อ่ะเข้ามาด้านในนี่ค่อนข้างชอบข้างในเขาเอ่อการดีไซน์ต่างๆของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ ปุ๊บนะคะกุญแจเป็นแบบ smart keyless เรียบร้อยนะคะ นี่ แล้วก็ปุ่มแบบ push start นะคะ พวงมาลัยค่ะ ในส่วนของด้านซ้ายเนี่ยเป็นแบบ multifunction นะคะ เอ่อระบบภายในตัวรถคันนี้นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล Turbo คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขามีแจ้งเตือนการชนหน้านะคะ แล้วก็มีช่วยเบรกฉุกเฉินให้ด้วยนะ คันนี้ถือว่าในส่วนของระบบความปลอดภัยให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะสำหรับรถ Eco Car เนาะ อืม นี่แอร์เย็นฉ่ำๆเลยค่ะ สภาพใหม่กริบ และหลักๆเลยนะคะ ปัจจัยหลักมาดูค่ะ ไมล์นั้นน้อยมากๆค่ะ วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันสาม กิโล ไมล์เดิมๆ ไมล์แท้ๆค่ะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง อย่างที่น้องเบนบอกว่า สวยขนาดนี้ เท่ขนาดนี้ ใหม่ขนาดนี้ ไมล์น้อยขนาดนี้ เอาไหมคะ ที่สำคัญประหยัดจากป้ายแดงไป สองแสน บาทนะคะ คันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ชมในส่วนของห้องเครื่องค่ะ มาดูห้องเครื่องกัน นี่ห้องเครื่องก็คือ ก็เหมือนรถใหม่เลยล่ะค่ะ ใหม่กริบเลยนะคะ คันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี คันนี้ หนึ่งร้อย แรงม้านะคะ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ Turbo รถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ราคารถใหม่นะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ค่ะ น้องเบนให้ไปเลยกับราคาที่ว้าวที่สุดและทำให้ เอฟ ซี ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์คุ้มค่าที่สุดเพียงในราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เห็นไหมคะ ประหยัดจากป้ายแดงไป สองแสน บาท รถเพิ่งผ่านการใช้งานมาแค่ หนึ่ง ปีค่ะ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลคันนี้ ถ้าชอบรีบเลยนะคะ เพราะเป็นรถสภาพป้ายแดงสวยเดิมทุกจุดค่ะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้ของน้องเบนสามารถแอดไลน์ได้นะคะ จะอาชีพไหนก็ออกได้และออกง่ายทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เพราะเรามีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน ส่งรถทั่วประเทศไทยค่ะ อย่าลืมค่ะ ถ้าสนใจรีบโทรหาน้องเบนเลย ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้ของน้องเบนสามารถแอดไลน์ได้ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะกับ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ปี สองพันยี่สิบสอง สีเทาสวยๆ คันนี้เลยค่ะ